สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ หกโมงเช้าครับ มาพบกับท่านผู้ชมครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ เดือนธันวาคมจะมีเงินเข้าบัตร เท่าไหร่ครับ จะเข้าวันไหนบ้าง ชมรายละเอียดครับ วันที่หนึ่งธันวาคมครับ วงเงินรูดสินค้า สองร้อย สามร้อย เข้าตามปกตินะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไป ค่ารถโดยสารรถเมล์ขสมก ห้าร้อย นะครับ รถไฟฟ้า ห้าร้อย ก็บัตรกรุงเทพและ จังหวัดปริมณฑลใช้ได้หนึ่งธันวาคมครับ ต่างจังหวัดรถบขสห้าร้อย รถไฟห้าร้อย หนึ่งธันวาคมก็ใช้ได้ แก๊ส สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือนก็ หนึ่งธันวาคมใช้ได้ ส่วนใครที่ใช้ไปแล้วหมดไปแล้ว สี่สิบห้า บาทต่อสามเดือน ต้องวันที่หนึ่ง ครบรอบสามเดือนจึงจะมาใหม่อีกครั้งนะครับ เงินพิเศษครับ วันที่หนึ่งธันวาคมเงินเพิ่มกำลังซื้อ ห้าร้อย บาทครับ ก็เข้าวันที่หนึ่ง ซึ่งวงเงินเพิ่มกำลังซื้อกับวงเงินรูดสินค้า โทรเช็คยอดคนละวิธีครับ ไม่รวมกันเป็นเจ็ดร้อยหรือไม่รวมกันเป็นแปดร้อยนะครับ เวลาโทรเช็คยอดจะเห็น เห็นคนละยอด วิธีโทรคนละวิธีนะครับ เข้าวันที่หนึ่งครับ เพิ่มกำลังซื้อห้าร้อยครับ สิบแปดธันวาคมครับ เงินค่าน้ำค่าไฟเข้าครับ ของเดือนธันวาคม สิบแปดธันวาคมนี้เงินที่จะเข้าในวันที่สิบแปดธันวาคมก็คือบิล ค่าน้ำบิลค่าไฟเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราจ่ายไปแล้วนะครับ บิลค่าน้ำค่าไฟของเดือนตุลาคมนี่จะมาได้คืน สิบแปดธันวาคม หกสิบสี่ นี่ ใช้กติกาใหม่นะครับ คือ สามร้อยสิบห้า บาท ค่าไฟฟ้าใครใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ได้คืนทุกบาททุกสตางค์กดเป็นเงินสดได้คืนนะครับ ค่าน้ำประปาใครใช้ไม่เกินร้อยก่อน ขยักแรก ได้คืนทุกบาททุกสตางค์ตามที่ใช้ไปจริง และจ่ายบิลไปแล้วเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนใคร ใช้ไฟใช้น้ำประปาเกินร้อยแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้คืนเข้าบัตรหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนใครใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ไม่ได้คืน นะ เป็นแบบนี้นะครับ สิบแปด ตุลาคม เงินเข้าค่าน้ำค่าไฟบิลเดือนตุลากดเงินสดได้นะครับ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ เงินผู้พิการ สองร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับรายการต่างๆที่มีในเดือนธันวาคม ก็มีตามที่เสนอในคลิปนี้ครับ พบกับคลิปดีๆแบบนี้ของช่องตองพรพรหม ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ